หากกำลังมองหาชุดน้ำที่มีราคาเริ่มต้นและมีไฟ ARGB คุณต้องลองหันมามองชุดน้ำ ID-COOLING FX360 ดูสิครับ สวัสดีครับชาว AdviceClub ทุกท่านครับผมวันนี้ครับผมได้ชุดน้ำจาก ID-COOLING มาเป็นซีรีส์ FX นั่นเองครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการงบประหยัดและมีไฟ ARGB นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ครับเราได้ชุดน้ำจาก ID-COOLING ที่เป็นซีรีส์ FX 360 ขนาด 300มิลลิเมตรและมีพัดลมให้ทั้งหมด 3 ตอนด้วยกันมีขนาด 120มิลลิเมตรครับผมสำหรับคนที่จะใช้ชุดน้ำตัวนี้นะครับต้องมีเมนบอร์ดที่มีการรองรับไฟ ARGB 3 pin 5 โวลต์นะครับและยังสามารถต่อพัดลมแบบ Daisy Chain ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเจ้าชุดน้ำตัวนี้ครับเขาแถมตัวล็อกมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจัดสายให้มันสวยงามของเขาก็มีให้มาเหมือนกันนั่นเองซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีทั้งหมด2สีด้วยกันได้แก่สีดำเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับและตัวสีขาวเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 3,090 บาทเท่านั้นเองสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นก็คือขับเคลื่อนด้วยปั๊มน้ำใหม่ล่าสุดครับเป็น Gen 5 พร้อมมอเตอร์3เฟสครับที่ทำให้ประสิทธิภาพระบายความร้อนเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับและยังสามารถควบคุม PWM Control นะครับผมช่วยให้อัตราการไหลเวียนของตัวน้ำเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นถึง 135 ลิตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวและยังช่วยให้พัดลมเงียบอีกด้วยครับส่วนหน้าสัมผัสของชุดน้ำนะครับเป็น Copper Base ครับทำให้หนามากยิ่งขึ้นเพิ่มพื้นที่ในการสัมผัสของตัว CPU กับตัวชุดน้ำเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับพัดลมครับเขาออกแบบมาให้เป็นแบบ Low Noise นั่นเองและเพิ่มความเงียบเข้าไปอีกพร้อมแผ่นยางกันสั่นที่มาพร้อมกับตัวพัดลมครับช่วยลดเสียงได้อีกมากยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญตัวพัดลมเนี่ยที่มาพร้อมกับชุดน้ำเนี่ยก็ยังสามารถปรับ PWM Control ได้อีกด้วยครับผมส่วนเรื่องการรองรับ Socket ของ CPU นะครับต้องบอกเลยว่าเขารองรับได้หลายรูปแบบมากจริงๆไม่ว่าจะเป็น Intel ที่เป็น Socket 1700 1200 115X 2066 แล้วก็ 2011 ครับส่วน AMD เนี่ยจะได้ทั้ง AM4 และก็ AM5 เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าใช้ได้ทุกแบบจริงๆครับส่วนการรองรับของไฟ ARGB เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ารองรับได้แทบทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับได้แก่ Aura Sync นะครับ RGB Fusion แล้วก็ RGB แล้วก็ Mystic Light Sync ครับแล้วก็ Pyrochrome Sync นั่นเองครับทีนี้ครับมาทดสอบประสิทธิภาพของการระบายความร้อนของชุดน้ำกันดีกว่าครับผมไปดูกัน สำหรับการทดสอบนะครับที่ CPU ที่เราใช้เนี่ยได้แก่ Ryzen 9 7900X นั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าใช้ออกมาได้ค่อนข้างสบายเลยนะฮะส่วนที่ใครเนี่ยกำลังมองหา Ryzen 7 หรือ Ryzen 5 เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ได้สบายๆเลยนะฮะสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการใช้ชุดน้ำในราคาประหยัดนะผมอย่าง ID-COOLING FX360 เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ชุดน้ำดีๆอย่างนี้คุ้มๆอย่างนี้นะผมมาซื้อได้เลยครับผมที่เว็บไซต์ advice.co.th ได้เลยนะครับหรือหน้าสาขาทั่วประเทศเลยรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมฝากไว้ด้วยครับผมนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ